Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันพุธด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในวันพุธประจำช่วงเดือนพฤษภาคมกันนะคะว่าดวงชะตาคนที่เกิดในวันพุธพฤษภาคมนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะชาววันพุธยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อยากให้ชาววันพุธทุกท่านเนี่ยได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ชาววันพุธนะคะ ตลอดทั้งช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ เรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ หลายท่านจะมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกกังวลใจ มีความเสียใจ เจอกับ บรรยากาศที่เหมือนเราจะต้องกลับมาฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองนะคะ เจอกับความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกใจร้อน มีความรู้สึกว่าโกรธบ้างในบางช่วงเวลา แต่ด้วยบรรยากาศต่างๆ มันก็พยายามที่จะทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนกับมีสติมากขึ้น อาจจะด้วยหน้าที่การงานภาระต่างๆ ที่คุณกำลังเผชิญมันไม่สามารถทำให้คุณเนี่ยจะมาโฟกัสเรื่องความรักเรื่องหัวใจได้มากนัก บรรยากาศความสัมพันธ์นะคะ ตลอดในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับใครที่รักที่มีปัญหากันมาโดยตลอดเนาะ รักที่เราอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องซ้ำๆเดิมๆ มีเรื่องให้คุณเครียดกังวลใจไม่สบายใจบางท่านเนี่ยเจอกับความสัมพันธ์ที่เหมือนเรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัย เป็นความสัมพันธ์ที่เราพยายามที่จะประคับประคองเพื่ออยากให้สถานการณ์มันดีขึ้น แต่ก็อาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่สุดท้ายแล้ว มันก็ยังไม่ได้ถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราจะสามารถกลับมาประคับประคองได้ ในช่วงพฤษภาคมนี้นะคะ มันมีพลังงานของการจบ การเลิกลานะ การแยกกันอยู่ การหย่าร้าง การต่างคนต่างไป การต่างคนต่างเป็นอิสระต่อกัน มันมีค่อนข้างสูงมากๆ หัวใจในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย หลายท่านอาจจะมีน้ำตาก็ได้เนาะ ชาววันพุธนะคะ สำหรับใครที่รอคอยการหย่าร้าง รอคอยการเลิกลา รอคอยการตัดจบความสัมพันธ์จริงๆ เหมือนเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะทนอยู่กับความสัมพันธ์นี้ได้แล้ว มันก็มีโอกาสที่จะต้องเกิดการเลิกลา เกิดการจบ นะคะ ชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคุณ ใครที่เจอกับความรักที่ toxic มากๆ บั่นทอนหัวใจคุณมากๆ ทะเลาะกันมาโดยตลอดตามหึงหวงนะคะ ถูกทำร้ายความรู้สึกซ้ำๆ ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วชาววันพุธเหมือนคุณพยายามหาทางออกให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ด้วยพยายามใช้ความสุข พยายามอดทน พยายามที่จะมองบรรยากาศต่างๆให้มันเป็นเรื่องราวดีๆเนาะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ในวันที่มันอาจจะต้องจบ มันก็อาจจะเดินทางมาถึงแล้วนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย บรรยากาศมันไม่ดีนัก การทะเลาะกันด้วยความรุนแรง นะคะการจบการเลิกลาการต่างคนต่างแยกย้ายจบปัญหาความสัมพันธ์นะการหย่าร้างนี่มันมีสูงมากๆหลายท่านอาจจะมีพลังงานของบุคคลที่3บางท่านนะคะใครที่อยู่ไกลกัน เนาะก็อาจจะมีโอกาสได้ไปพบเจอพิรุธอะไรบางอย่าง บนโลกออนไลน์ด้วยความที่เราก็สงสัยมานานแต่ด้วย มันก็ยังหาข้อมูลไม่เจอยังไม่มีหลักฐานแต่วันนี้เนี่ยความจริงจะปรากฏนะคะหลักฐานจะปรากฏและบางทีมันก็อยู่บนโลกออนไลน์การถูกหยามความรู้สึกต่างๆมันจะทำให้คุณอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ ใครที่โสดแอบรักแอบชอบใครเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่เราจะไปรับรู้มาว่าจริงๆแล้วเขาเองอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้มีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณเนี่ยเสียใจแล้วคุณก็ต้องกลับมา รักษาหัวใจตัวเองนะคะกลับมาเริ่มต้นใหม่เริ่มมองหาคนใหม่ๆต้องหันหลังให้กับคนที่คุณแอบรู้สึกดียิ่งใครที่รอคอยรักครั้งเก่าเนาะบางทีมันก็เป็นการรอคอยอย่างมีความหวังมาโดยตลอดแต่มาในวันนี้เนี่ยความจริงมันจะปรากฏแล้ว ว่าคุณไม่สามารถที่จะรอคอยเขาต่อไปได้ คุณจะต้องปล่อยวางนะคะคุณจะต้องเดินไปข้างหน้าคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่คุณจะต้องพยายามฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองนะจะต้องอยู่กับความสุขจะต้องอยู่กับหน้าที่การงานหรือใครที่มีครอบครัวก็ต้องกลับมาดูแลครอบครัวตัวเองเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปต่อได้อย่างงดงามนะชาววันพุธ เนาะ หรือบางท่านเนี่ยใครที่โสดโสดสนิทไม่เคยมีความรักมาก่อนเลยนะคะและไม่เคยแอบชอบใครเนี่ยบางทีมันก็จะมีคนมาจีบคุณเล่นๆน่ะ พยายามที่จะเข้ามาจีบคุณต้นเดือนมาจีบแบบบางทีจีบบนโลกออนไลน์เราเองก็ไม่คิดมาก่อนว่าเขาจะมาชอบหรือถูกใจอะไรเรามันดูเป็นไปไม่ได้เลยมาทำให้คุณมีความสุขสักช่วงเวลาหนึ่งแต่สุดท้ายก็มีเพียงว่า มองคุณเป็นเพียงแค่ตัวเลือกทำให้คุณต้องเกิดการรอคอยทำให้คุณต้องไม่สบายใจแล้วก็กระวนกระวายใจมีความเครียดต้องไปตามส่องดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีใครหรือเปล่ากลายเป็นว่าต้องมานั่งเสียใจอันนี้ก็ต้องมาดูแลความรู้สึกตัวเองด้วยความรักมันยังไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าเรื่องอื่นเนาะเรื่องกำลังใจคุณเนี่ยจะดีมาก เวลาที่คุณเหงากับความรักคุณจะเต็มไปด้วยเพื่อนฝูงเต็มไปด้วยโอกาสดีๆงานดีจังหวะชีวิตที่ดีขึ้นการเงินที่ดีขึ้นมากๆเนี่ยคะมันมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแต่ว่าเรื่องหัวใจมันอาจจะซบเซาไปนิดนึงยังไงก็ต้องสร้างเกราะป้องกันหัวใจให้ได้นะคะชาววันพุธเนาะใครที่มีประเด็นมีปัญหากันมาโดยตลอดเนี่ย ในความสัมพันธ์มันจะรุนแรงขึ้น และมันจะเป็นการต่างคนต่างใส่อารมณ์ การพูดประชดประชันจะเกิดเป็นความจริงเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าบางที ก็ เลือกที่จะประชดว่าเราเลิกกันเลยเลิกคบกันจบกันไป มันเหมือนมันถูกยิงทำร้ายความรู้สึก หัวใจคุณที่มันเบาบาง อาจจะเป็นเพราะชาววันพุธคุณก็ มีเรื่องงานที่มันก็หนักพออยู่แล้ว มีโอกาสเรื่องงานอะไรต่างๆที่คุณต้องรับผิดชอบเนี่ย คือเหมือน เราต้องการกำลังใจ แต่พอเราอาจจะมาโดนประชดประชัน มันก็กลายเป็นว่าคุณมองว่าเป็นความจริง ตัวคุณเองก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า รับคำประชดนั้นแล้วก็สนอง การประชดนั้นกลับก็กลายเป็นการเลิกกัน จบกันนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้ดีนักเนาะ เพราะฉะนั้น โฟกัสความสุขดีกว่า ใครที่มีรักที่ดีอยู่แล้วก็ต้องหาเวลาให้กันมากขึ้น บางทีทำงานมากเกินไป นะคะ ใส่ใจเรื่องงานมากเกินไป ไม่ค่อยได้อัปเดตชีวิตกัน บางทีเราอาจจะงอนกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องของการ อัปเดตบนโลกโซเชียลบางที เหมือนกับต้องการความใส่ใจบ้าง บางทีคนรักทำตัวเหมือนโสดบนโลกโซเชียลมันก็ทำให้คุณน้อยใจได้ คือมันเป็นบรรยากาศที่หัวใจคุณอ่อนแอมากๆอะนะคะ ชาววันพุธยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะ ส่วนใครที่แบบรู้สึกว่าอยากเลิก อยากเลิก อยากหลุดพ้นเนี่ย มันก็คงจะถึงเวลาแล้วแหละ ที่คุณจะได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ การหลุดพ้นจากบรรยากาศนี้ การหลุดพ้นจากความทุกข์ การได้เปิดโอกาสให้คุณไปเจอสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ